โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ครับ เราจะมาเล่น ROV กันนะครับ แต่ผมไม่บอกว่าผมจะใช้ตัวอะไรนะ <laughs> วันนี้ผมดี ผมจะใช้ตัวนี้ครับ ตัวที่คุณถ้าคุณไม่เติมเงินคุณก็จะไม่ได้
Power is limitless.
มันคือตัวลิโป้นั่นเอง นี่ครับ ตัวนี้ skill ดูดเลือดมาเต็มแน่นอน มันเป็นสายโจมตีแล้วกัน โจมตีแรง เราไปเล่นกันเลย ลิโป้ครับสายตีหุยโห ป้าเจอยศดูมันสิครับ ยศโคตรทอง อย่างนี้แพ้แน่นอนมั้งไม่เอาแมว แวนเดอร์ซิ่ง เกี่ยวกับลิโป้ ลิโป้ของเราไม่ยอมแพ้แกแน่ แวนเดอร์ซิ่ง แวนเดอร์ซิ่งครับถ้ามันยศแบบนี้แน่นอน มันเล่นมาหลายตาแน่ๆมันชนะทุกครั้ง แต่ว่าตานี้มันจะไม่ชนะ เพราะมันเจอกับลิโป้ เจอกับใครไม่เจอนั่นน้องมันเจอกับลิโป้ <laughs> ลิโป้ของเรานี่แบบ โหดเฟี้ยว โหดเฟี้ยวมากครับ
Welcome to the
มาแล้วอัปเกรด skill แรกนะครับ skill นี้มัน
The only truth.
ไม่ใช่ mana ป๊อปกระโดด3ครั้ง skill 3ตบประตูจะลอยนะครับ
Enemies will arrive in 3 seconds.
รอลีวะ มาแล้วมาแล้วคลิปน้อง
Prepare to engage.
โอ้โห ตัวนี้ตีแรงตัวนี้ตีแรงวะ
I bow to no one.
อะไรวะอะไรวะ มาคือกับลิโป้เหรอ มันตีเราฟรี เราเพิ่งมันมาเหิมเกริมกับพี่ลิโป้เรา เหิมเกริมกับใครไม่เหิมเกริม มันเหิมเกริมกับพี่ลิโป้เรา มันโจมตีแรงมาก แป๊บเกตอะไรมาเนี่ยฮะ ตีแรงขนาดเนี้ยฮะ โอ้ยแหลกไม่แหลกนะ หนีก่อนนะครับ ตัวนี้มันโหดมาก ยังไงดี ผมก็จะมา cast เกม ผมต้องชนะสิ ไม่ใช่ต้องแพ้ โอ้
There anyone out there
โอ้ วุ้ง
give me a challenge?
โอ้โหทำลาย damage ผมก็จะอัปเกรดของให้มันใหม่นะ โอ้โจมตีไม่เข้าเลยแวนเทอร์ซิ่ง แวนเทอร์ซิ่งกระดอย มันโหมันห้าวมันห้าวโดนปล่อยยัน ปล่อยยันอมาเต้ดิอมาเต้หักล้างหักล้างเลย skill ดูดเลือดมาเต็มมาสิเพื่อนมาเลย เอาเฮ้ยไม่ได้กด skill นี่วะ อดดูดเลือดอดดูดเลือด อะไรฮะโอ้เจ็บโอ้ตาย เดี๋ยวเนี่ยเกือบฆ่าได้แล้ว เมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณแบบผมจะกด skill ที่สี่ skill ดูดเลือด มันกดไม่ได้เฉยเลย
No one can stand
ไม่หนี ด้วยมันไม่หนีมันไม่หนี มันบอกผมเทพผมเทพ ผมเทพเหรอฮะผมเทพ อะไรมันอะไรมันเอ๊ะ ตกเกรียนเลยตกเกรียน เดี๋ยว มาอ่านมาฆ่าฉัน นี่แน่ skill ที่สองมันปล่อยอะไรนะมันเหมือนปล่อยหัวมังกรอ่ะมันเหมือนหอก ไฟมันหัวมังกรนั่นแหละ
Might is the only truth.
อ๋อ แวนเดลซิ่งแวนเดลซิ่ง ว่าไงแวนเดลซิ่ง แวนเดลซิ่งมาแล้วครับแวนเดลซิ่ง สวัสดีสวัสดี มังอาจมาทำกลามกับพี่เหรอตัว มาเลยอะไรฮะอะไรฮะแวนเดลซิ่งแวนเดลซิ่งอยากแวนเดลซิ่งอยากตีเราแวนเดลซิ่ง ฮะโอ้แวนเดลซิ่งแวนเดลซิ่งแวนเดลซิ่งฮะแวนเดลซิ่งฮะ ฮะแวนเดลซิ่ง โอ้เรียบร้อย ชนะแบบความแหลกนะครับ ความแหลกของผมช่วยได้ โอ้แหลกมากเลยตอนนี้
I bow to no one.
โอ้โหตีสองสามทีป้อมเกือบพัง บอกตรงๆ แวนเดลซิ่งมาครับหนีก่อนนะ ไม่หนีคุณก็เตรียมโดนบูมแมลงฟาดแน่ ดาวกระจายดิมันเรียกว่าดาวกระจายหรือบูมแมลงวะมาแล้ว มาแล้วบับ บับบับมาเลยแวนเดลซิ่งอะไรฮะ อะไรอะไรคงอะไรใครใครข้าไม่กลัว แต่ที่กลัวคือความแหลกเนี่ย โอ้โดนป้อมยิงเฉยเลย อ้วอ้ว แวนเดลซิ่งห้าวแวนเดลซิ่งห้าว ห้าวเหรอห้าวเหรอไอเด็กน้อยห้าวเหรอห้าวเหรอ ห้าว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 แวนเดลซิ่งอย่าห้าว เดี๋ยวป้อมได้พังแวนเดลซิ่ง เรียบร้อยป้อมพัง ป้อมพังแน่แวนเดลซิ่งเดี๋ยว ที่หลังอย่าห้าวนะเด็กน้อย
Warrior between heaven and
โอ้มันแหลกมาก เจอใครไม่เจอมาเจอกับข้า แวนเดลซิ่งหายครับ ว่าไงฮะ ว่าไงไม่อยู่แล้วเหรอแวนเดลซิ่งโดนตีป้อมพัง เรียบร้อยครับชนะเลยครับตาแรก ลิโป้สายโดดตบนะเมื่อกี้นี้
นี่บอกพ่ออ่ะ เขาบอกพ่อน้องบอกพ่อเดียว
งำงำงำ
บอกพ่อ บอกพ่อเดียว
ตาแรกเราก็ชนะเลยนะครับ บวกแต้มบวกแค่4เองอะ <coughs> ชนะครั้งแรกด้วยเป็นตาแรกที่ผมเล่น ชนะละโอ้โหโหดเฟี้ยว อันนี้ผมมีแผนการ จะมาซื้อตัว ไม่ซื้อ ตัวมีแต่ตัวอันดอย ดูแวนเทอร์ซิ่งออกของ ก็ออกดีกว่าผมเนี่ย แต่ว่าผมออกดีกว่า ผมมีตังค์เยอะกว่า ผมออกอะไรเยอะกว่ามัน นี่แหละคือลิโป้ดูเลือด <laughs> โอ้ตังมี13,000แล้วหรอเอามี13,000แต่ต้นเลย เราก็จะมารับของกัน สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นลิโป้สายดูดเลือด ว่าแล้วมัน <coughs> เอาละครับวันนี้เราก็จะมาแค่รีวิวตัวลิโป้ มัวจากมัวออกมา นี่ดูด้านหลังเกาะมีเกาะด้วย สาย fighter นะแล้วก็ดูดเลือดด้วย ผมต้องเจอตัวนี้ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือตัวที่โลกลืม เดี๋ยวมาเล่นเป็นยศทองเฉยเลย ตัวที่โลกลืม เล่นมาตั้งนานเป็นยศทอง ผมว่าตานี้ต้องมีแบบ หืดขึ้นคอแน่เลยด่านแบบ สู้กับไอ้นี่ เอาแล้ว99เขาเพิ่ง55โอ้โหเขาพุ่งมา90อย่างรวดเร็ว แต่ผมก็ลอยแล้ว เสียใจด้วยเข้าเกมภายใน3 2 1เข้าเกมได้ แทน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  ทำอะไรจะเข้าเกมวะเนี่ยมาแล้ว
Welcome to the arena.
เมื่อความทู โอ้โหยินดีต้อนรับสู่
I am the best warrior between heaven and earth.
RV ไม่ใช่ละมัว ป้อมก็มีสอง
The enemies will arrive in 3 seconds.
ป้อม ป้อมนี้แล้วก็ป้อมนี้นะครับแล้วก็ป้อมสุดท้าย
Prepare to engage.
คนที่มันอยู่ตรงนี้เป็น จะพุ่งใส่เขาบับบับ
I bow to no
บุบบับแค่นี้เขาก็ แพ้ผมอย่าง ดับอนาถแต่ผมยังไม่ใช้ skill 2นะ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว บับบับ โอ๊ยตาย โอ้ยวะ เกือบตายแล้ว น้องยิงมันน้องเดี๋ยวเราจะไปยั่วยุมัน ฮ่าไม่เร็วไม่เร็วเลย มันเหิมเกริม ไม่ดีซะแล้วว่าข้าคือใคร ข้าคือใครวะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าข้าคือใครบับบับบึบบับบึบ โอ้โหมันห้าวมันห้าวมันโหดมันโหด มันออกของเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นอย่าง ระมัดระวัง วางการอะไรอะไรนะ อะไรอะไรมันฮะอะไรอะไรฮะ skill ดูดเลือดกูมาแล้ว โอ้โหดูมันดูมันอะไร skill ดูดเลือดกูมาแล้วนะที่จะเหิมเกริมเหรอ เดี๋ยวเลือดหมดกลับไปเอาเลือดแป๊บ เรียบร้อย นี่ครับเราชนะครั้งหนึ่งแสดงว่า ชนะหมดแล้ว แค่แพ้ตาเดียวแพ้ตาเดียวทุกครั้งเลยนะ ว้า มันเกิดแล้วนะแต่ผมยังจะเข้าไป โดนมันต่อยร่วง ระวังเอาไว้นะครับ ถ้าเลือดมันเหลือนิดเดียวเนี่ยแล้วมันเข้าไปในป้อมแป๊บเดียวเราห้ามตามมันไปเด็ดขาดรู้ไหม ว่าทำไม เพราะมันโหดมันโหดมันโหดบ้ากาม โอ้โหมันเป็นแบบนี้รีบถอยเลย รออะไรมาดิมาดิเพื่อน มาดิมาดิมาดิ มาดิ เดี๋ยวผมมันจะเปิดเลยนะ ใส่ skill ที่3เปิดเลยนะ เคไหม เคไหม
The best warrior between
รออีกแป๊บนึง
and earth.
มาเลยใส่ skill ที่3มาเปิดเลยถ้ามันมาตรงกลางกลางอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วมาเปิดเลยบับบับบับมาแล้วมาแล้วเรียบร้อย ดูดเลือดมาดูดเลือดใครเลือดมันรู้ด้วยว่าสายลิโป้สายอะไร สายดูดเลือดนะเว้ย มันหนีมันหนีมันกลัวมันกลัว เอามันยังไม่หนีเดี๋ยว เอาคาป้อมแน่ๆมันยังไม่หนีเดี๋ยว เจอลิโป้เดี๋ยวเจอลิโป้สาย ดักป้อมเดี๋ยวคิดว่าตรงป้อมไม่กล้า มาแล้วนะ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 โอ้เจ็บเจ็บ แบบนี้คุณหนีเลย กูว่าเราไม่ต้องควรไปไม่ควรไป ยังจะไปอีกไปหาพระแสงอะไร พระแสงให้ไปเหรอพระแสง โอ้เจ็บ เอ้ยมันเกือบตาย
นิว ครับ เขียนหน่อย ไปเขียนหน่อย
นี่ครับก็อาจจะมีแสง ทีวีสักเล็กน้อย
I bow to no one.
มันมาตีป้อมผมตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ เอ้ามันยังไม่หนีมันยังไม่หนี เรียบร้อย you have เลย ตอนนี้ อ้าวป้อมแตกเหมือนกัน What the fuck มาเลยอู้คง ค่า282อ้าว skill ดูดเลือดผมมาแล้วนะครับ
Is there anyone out there who can give me a
แฮ่ มัน นี่ครับกดตีแรงได้เลย กดตีแรงตีรัวตีรัวตีรัว มันอะไรมันอะไรฮะมันอะไร มันไม่รู้จะกูดูดเลือดเลยมันไม่รู้มันไม่รู้ มันโง่ มันเป็นตัวที่โง่ที่สุด อะไรวะอะไรวะฮะ ปล่อย skill กับลูกน้องเนี่ย เห็นไหมมันเหนื่อย มันยังจะมาหึงเติม กับตีลิโป้เรา อะไรมันอะไรมันฮะ ไม่รู้เลยว่าข้าเป็นใคร ข้าคือนักดูดเลือดไงแกไม่รู้เหรอ อะไรมันฮะ เอาเลือดมาให้ข้าดูดเหรอเอาเลือดมาให้ข้าดูดเหรอ ไม่รู้ซะแล้วเอาขาป้อมก็ได้ เฮ้ยเอ้ยเกือบตาย เงียบ เนียนเนียนเอ้ยเฮ้ยให้ไม่โดนป้อมยิง โหดมากโหดมาก มันยังจะมาอีกโอ้สู้ใครไม่สู้มาสู้กับลิปโป้ สู้ทำไมกับลิปโป้ รู้ไหมเนี่ยลิปโป้คือใครเนี่ยฮะ ฮะรู้ไหมรู้ไหม ลิปโป้คือใครรู้ไหม เดี๋ยวผมจะ เรียบร้อยยูแฮมยูแฮม เรียบร้อยทำลายป้อม ลูกน้องตายเฉยเลยเอา นี่แน่เอาฮะอะไร ดูดู ยาวเลย เนี่ย critical มันเริ่มมาแล้ว critical มันเริ่มมา อะไรกันมันอะไรกันฮะฮะ แพ้มายังไม่พอมาเจอข้า แกมาเจอใครไม่เจอมาเจอข้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยเกือบตาย เกือบตายครับลิโป้หลอยคาป้อม คุณรู้จักเปล่าลิโป้หลอยคาป้อมเนี่ย ฮะฮะ ไม่เคยก็เคยซะ ลิโป้หลอยคาป้อม
ตอนนี้ผมเล่นไปผมจบเลย ลิโป้หลอยครับป้อมลิโป้ลิโป้ ลิโป้สายหลอยสายหลอยครับหลอย มันไปไหนฮะมันไปไหนมันไปไหน รีบจบเกมเลยละกัน เกลียดเล่นละ เกมนี้หลอยแบบนี้ก็พอแล้ว มาแล้วลิโป้ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ แหลกเลยป้อม สายกระโดดทุบอย่างนี้ไม่ควรพลาดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ